สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านยีในนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 8 พฤษภานะคะ สวัสดีทั้งสองคนค่ะ พี่มาจากสหายวัวชนนะคะชื่อได้กันบ้านแนะนำตัวกันนิดนึงน้อง
เจอต้นครับ
เยอะครับ
มาจากไข่โขนไหนกันครับ
ไอ้คนเจ็ดได้บอกว่าเรา
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
พายุครับ
เจ้าพายุหรือว่าแดงงามสุวรรณชัยนะคะเขาอายุกี่ปีละคะพายุ
เด็ก
ไม่รับเหมือนกันครับ
ไม่แน่ชัดนะคะ น้องชนมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
ไฟครับ
สองครั้งล่าสุดเขาชนะได้มา
ชนะ
ดาลัมครับ
ตาลับ
ถามมีร่ำกี่นาทีค่ะตอนนั้นเนาะ
ไม่รับเหมือนกัน
ไม่ไม่สามนะคะเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหม
ไม่รับ
ไม่ครับ
ไม่ทราบทายาทที่ไหนชัดนะคะ เดี๋ยวรู้กันวันกิโลค่ะนี่
พวกเจ็ดโลครับ
หกเจ็ดโลเหลือมเบ้าเหลือมพ่นกันบางยัง
เริ่มพ้นมั้งครับ
เหลือมพ่นกันบางแล้วนะคะรอบนี้น้องทุกขูกินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยว่าขาสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในสายตาน้องๆ
ร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วเหมือนกันผอมหิ้วผอมแทงผอมมาทะนะคะ
ร้อยครับ
ถ้าเข้าเรชชอนนี้สกิดกันได้เลยไหมขายนี้ สกิดกันได้ขายนี้นะคะพร้อมกันเสมอนะคะ ให้ฝากถึง FC และผู้ติดตามกันได้เลยค่ะน้อง
เดี๋ยวผมก็ได้คิดถึงครับ
ค่ะช่วยชมช่วยแชร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคแดงงามสุวรรณชัยเรือไอพายุ พบกับโคข้าวงามเทพผลิตพิชิตชัยเรือเจ้าปตทนะคะ คุณนี้ทำการชนกันที่สนามชนโคยีในเป็นคู่ที่ 6 ของรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่700,000บาทนะคะขอบคุณมากค่ะชมที่มีชัยพาเบลรับขายกันค่ะน้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบานยีในนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 8 พฤษภานะคะ สวัสดีพี่ทั้งสองคนค่ะน้องมาจากสหายวัวชนนะคะช่วยได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
คือเตอร์ครับ
ค่ะมาจากใครโขนไหนกันคะ
ตาโก้ปูบ้านน้ำมันกระบี่ครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้เชื้อได้ค่ะพี่
ข้าวมันที่ผลิตพิจิตใจที่ครับปตทครับ
โคข้าวงามเทพผลิตพิชิตชัยหรือว่าปตทนะคะปตทอายุกี่ปีละคะ
แปดปีครับ
ประมาณ 8 ปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหม
โลเป็ดครับ
ลูกของเจ้าเพชรเอกนะคะ น้องชนมากี่ครั้งแล้ว
สามครั้งครับ
สามครั้งล่าสุดเขาชนะได้มา
ชนะสมหวังครับ
ชนะทีสมวังกี่นาทีคะตอนนั้น
ชิมว่านาดีครับ
สิบกว่านาทีปิดจบปิดเกมนะคะ วิชาทางชนต้องเข้าประเภทได้ค่ะตัวนี้
คลาสสิกครับ
สไตล์คลาสสิกชนเรื่อยๆนะคะวัวทุกคูกินยากินน้ำได้ดีไหม
ครับ กินดีครับ
กินดีไหมเหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะ พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วค่ะควาน
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวค่ะสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของทั้งสองคนคิดว่า
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วเหมือนกันผอมหิ้วผอมแท่งผอมปะทะ ถ้าเข้าเรชั่นนี้สกิดได้เลยไหมคะขายนี้
ถ้ากินได้เลยครับรับมาปลุกได้เลย
สกิดกันได้เลย พร้อมกันเสมอนะคะ ให้ฝากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
วันที่เป็นนี้ชนะมีไงมาช่วยเชียร์ด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วย คุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือขาวงามเทพฤทธิ์พิชิตชัยหรือว่าเจ้าปตทพบกับแดงงามสุวรรณชัยหรือไอ้พายุนะคะ
ครับ
คู่นี้ทำการชนเป็นคู่เอกอีกคู่หนึ่งของรายการนะคะ เป็นคู่ที่หกชิงเงินรางวัลกันที่700,000บาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ